ปปช.รับสอบคดี แจกเงินหมื่นขัดรัฐธรรมนูญ มาตรา 144 นี้ปปช.รับมีคนไปร้องเรื่องแจกเงินหมื่น พรรคเพื่อไทยแจกเงินหมื่น ขัดรัฐธรรมนูญ ปปช.ปปช.รับ สอบคดี จัดทำงบปี 68 แจกเงินหมื่น ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 กล่าวหาแพทองธาร สสและสวยกคณะ มีคนไปร้องว่า พรรคเพื่อไทยที่แจกเงินหมื่น ดิจิตอลวอลเล็ตขัดรัฐธรรมนูญ มาตรา 144 ปปช.ลงมติรับเรื่องกล่าวหา จัดทำร่างพระราชบัญญัติจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี 68 แจกเงินหมื่น รองรับสถานการณ์ภัยแล้งฝนทิ้งช่วง ฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ไว้ตรวจสอบ 2 สำนวน มีชื่อแพทองธารชินวัตรและนายกเศรษฐาทวีสิน คณะรัฐมนตรี สส สว ทั้งคณะ เป็นผู้ถูกกล่าวหา เผยว่าขั้นตอน หากโดนชี้มูลความผิด จะเสนอศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนตามกฎหมายทันที เดี๋ยวฟังว่าปปช.รับคดีอะไร ขัด รัฐธรรมนูญมาตรา 144
สวัสดีครับ มีข่าวใหญ่ที่เราต้องมาคุยกันวันนี้เลยครับ เมื่อ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา ปปช.เขามีมติรับสอบสวนเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง
ค่ะ เรื่องนี้อาจจะสะเทือนไปถึงรัฐบาลนายกแล้วก็สสสวเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันเรื่องที่ปปช.รับสอบสวน การจัดทำร่างพรบงบประมาณปี 68 เนี่ยแหละครับ ว่าอาจจะขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 144
ซึ่งมาตรา 144 นี้สำคัญมากนะคะ เกี่ยวกับข้อจำกัดของสสสว ในการพิจารณางบประมาณโดยตรงเลย แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวของสำนักข่าวอิสระวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ
ครับ เป้าหมายเราก็คือมาดูกันว่าปปช.เขาดูประเด็นไหน ใครโดนสอบบ้าง และไอ้มาตรา 144 เนี่ยมันห้ามอะไร และถ้าผิดจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
เห็นว่ารับไว้ถึง2สำนวนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ 9 มิถุนาเนี่ย ปปช.รับไว้ 2 สำนวนเลย ข้อกล่าวหาหลักๆ ก็คล้ายๆกัน คือทำนองว่าการจัดทำงบปี 68 อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 144
โหสำนวนแรกนี่ใครโดนบ้างครับ เห็นว่ารายชื่อยาวเหยียดเลย
สำนวนแรกนี่ผู้ถูกกล่าวหาเยอะมากค่ะ มีตั้งแต่ท่านนายกแพทองธาร คุณเศรษฐาตอนเป็นนายกครม.ทั้งคณะเลยนะคะ แล้วก็กมธ.งบปี 68
ครับ
รวมไปถึงสสสวที่โหวตรับร่างด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องอีก
เยอะจริงครับ แล้วเขากล่าวหาว่ายังไงครับ
หลักๆก็คืออาจจะผิดมาตรา 144 วรรค 1 วรรค 2 ทั้งเรื่องการไปปรับลดงบส่วนที่เป็นหนี้ที่ต้องจ่ายคืน คือเงินต้นดอกเบี้ยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เรื่องที่สสสว หรือกมธ.อาจจะเข้าไปมีส่วนในการใช้งบ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนะคะ อันนี้มาจากคำร้องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ประเด็น Digital Wallet นี่เอง แล้วสำนวนที่2ล่ะครับ อันนี้ต่างกันยังไง
สำนวนที่ 2 จะเจาะจงกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาลงมาหน่อยค่ะ เป็นสสแบ่งเขตพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีชื่อคุณสาโรจน์หงสุเวชคุณพิษณุหัตถสงเคราะห์ อดีตสสเพื่อไทย
ครับ
คุณจักรพงษ์แสงมณีที่ปรึกษานายก แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงบประมาณด้วย ก้าวก่ายแทรกแซงการทำงบประมาณโครงการจัดน้ำรองรับภัยแล้งปี 68 นะคะ ที่ทำผ่านอปท.
อ๋อ
ซึ่งอาจจะเพื่อประโยชน์ตัวเองคนอื่น หรือว่าพรรคการเมืองอะไรทำนองนั้นค่ะ
พอเห็นภาพรวมสองสำนวนแล้วหัวใจมันอยู่ที่มาตรา 144 จริงๆ ช่วยอธิบายสั้นๆ ได้ไหมครับว่า มาตรานี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่
ได้ค่ะ มาตรา 144 เนี่ยมันเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยนะ ที่รัฐธรรมนูญเขาออกแบบมาเพื่อคุมเรื่องการแบ่งแยกอำนาจ คือจำกัดบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติพวกสสสวนะคะ
ครับ จำกัดยังไงครับ
วรรคหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าสสจะเสนอแก้ หรือที่เรียกว่าแปรยติเพิ่มงบไม่ได้ทำได้แค่ลดหรือตัดงบบางอย่างที่ไม่ใช่ภาระผูกพัน เช่นพวกเงินต้นดอกเบี้ยหรือรายจ่ายตามกฎหมาย
อ๋อครับ
ส่วนวรรคสองเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นประเด็นสำคัญคือห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามสส สว หรือกมท ไปเสนอไปแปรยติหรือทำอะไรก็ตาม ที่จะทำให้ตัวเองเข้าไปมีส่วนในการใช้งบประมาณ
ไม่ว่าทางตรง
ใช่ค่ะ
หรือทางอ้อมก็ตามคำว่าทางอ้อมเนี่ยมันดูกว้างเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าผิดจริงเนี่ย ผลมันจะเป็นยังไงครับ รุนแรงไหม
โห รุนแรงมากค่ะ วรรคสามนี่จะเขียนไว้ชัดเลยนะคะ ถ้าศาลชี้ว่าผิดเนี่ย ไอการเสนอ การแปรยติ หรือการกระทำนั้นๆ ถือว่าไม่มีผลเลย สิ้นผลไปเลย
ครับ
แล้วถ้าคนทำผิดเป็นสสหรือสวนะคะ ก็คือพ้นจากตำแหน่งทันที แล้วก็โดนเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งด้วย
หูหนักแล้วครับ แล้วถ้าเป็นครมล่ะครับ
ถ้าเป็นครมที่ไปทำไปอนุมัติ หรือรู้แล้วไม่ห้ามปราม ก็พ้นทั้งคณะเหมือนกันค่ะ แล้วก็โดนเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเหมือนกัน เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าตอนลงมติไม่ได้อยู่ในที่ประชุม
อืมหืม
แล้วที่สำคัญคือคนทำผิดยังต้องรับผิดชอบใช้เงินคืนหลวงพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะคะ ภายใน 20 ปี
โห ฟังดูบทลงโทษนี่คือหนักหนาสาหัสจริง ๆ แล้วมีช่องทางให้เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆที่อาจจะรู้เห็นแต่ไม่เกี่ยวไหมครับ
มีค่ะ มีกลไกคุ้มครองอยู่เหมือนกันในวรรคสี่คือถ้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรู้ว่ามีการฝ่าฝืนแล้วได้บันทึกความเห็นคัดค้านไว้ หรือรีบแจ้งให้ปปชทราบเนี่ย
ครับ
ก็จะถือว่าพ้นจากความรับผิดไป ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับวรรค6ที่บอกว่าถ้าปปชได้รับแจ้งแบบนี้ ก็ให้สอบสวนลับทันทีเลย ถ้ามีมูลก็เสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย โดยต้องเก็บข้อมูลคนแจ้งเป็นความลับ
เข้าใจครับ งั้นตอนนี้ปปชรับเรื่องแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ก็ตามพรบปปชนะคะ มาตรา 88 พอรับเรื่องแล้วเขาก็จะสอบสวนลับค่ะ ถ้าดูแล้วมีมูลเพียงพอ ก็จะส่งความเห็นพร้อมสำนวนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลย ตามมาตรา 144 วรรค 3
ครับ มีกรอบเวลาไหมครับเรื่องนี้
ตามข่าวจากแหล่งข่าวปปชนะคะ บอกว่าคดีนี้เขากำหนดกรอบสอบสวนเบื้องต้นไว้ประมาณ 60 วันค่ะ
แต่อันนี้ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่า ตอนนี้มันเพิ่งเป็นขั้นตอนรับเรื่องไว้ตรวจสอบของปปชเท่านั้นเอง ยังไม่ได้มีการชี้มูลว่าใครผิดใครถูกเลย
ถูกต้องค่ะ ผู้ถูกกล่าวหาทุกท่านก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามหลักการค่ะ
ครับ สรุปง่ายๆก็คือปปชกำลังดูเข้มเลย ว่าการทำงบปี 68 โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับดิจิ t a ลวอลเล็ตกับงบภัยแล้งเนี่ย มันมีอะไรไปขัดกับหลักการในมาตรา 144 ที่ห้าม สส สว ไปยุ่งเกี่ยวกับการใช้งบประมาณหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมาก ๆ ไม่ใช่แค่ว่าผลมันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ได้ ถ้าเกิดมีการชี้มูลแล้วศาลว่าผิดจริง
ครับ ซึ่งกระทบนายกครม สส สว เพียบเลย
ใช่ค่ะ แต่มันยังเป็นการทดสอบหลักการสำคัญเรื่องความโปร่งใส การคุมการใช้งบประมาณแผ่นดิน ตามที่รัฐธรรมนูญเขากำหนดเจตนารมณ์ไว้ด้วยค่ะ
น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับเรื่องนี้ พอฟังผลกระทบที่อาจจะเกิดจากมาตรา 144 แล้ว อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าการสอบสวนครั้งนี้ มันจะสะท้อนกลไกตรวจสอบการใช้งบประมาณบ้านเราได้แค่ไหน แล้วมันมีความท้าทายอะไรบ้างไหมครับ ในการที่จะต้องทำตามนโยบายใหญ่ ๆ ที่ใช้งบเยอะๆ แต่ก็ต้องไม่ไปขัดกับข้อกฎหมายที่เข้มงวดแบบนี้ เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริงๆครับ
นี้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ อดีตสสประชาธิปัตย์ ยื่นเรื่องไปร้องปปช.เกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท กล่าวหาว่าฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 144 ผู้ถูกกล่าวหาคือ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร และอดีตนายกนายเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะรัฐมนตรี กรรมาธิการพิจารณางบปี 68 สสสว ที่ลงมติเห็นชอบงบ แจกเงินหมื่นบาท ดิจิตอลวอลเล็ต เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กล่าวหาว่าปรับลดตัดงบ ผูกพัน เช่น เงินกู้และดอกเบี้ยรายจ่ายตามกฎหมาย แล้วย้ายเงินไปใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ส่งเรื่องไปให้ปปช.พิจารณาว่า ผิดรัฐธรรมนูญไหม ส่วนผู้กล่าวหาอื่นๆถูกกล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหามีสสพรรคเพื่อไทยและที่ปรึกษานายก ถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจแทรกแซงการจัดทำงบประมาณ โครงการน้ำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและ พรรค หรือเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่น รัฐธรรมนูญมาตรา 144 กล่าวว่า ห้ามสสสวแปรญัตติ เปลี่ยนแปลงงบผูกพัน หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการใช้งบไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อม ผู้ฝ่าฝืนสมาชิกจะพ้นสิ้นสุดสมาชิกภาพจะสิ้นสุดทันทีเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หากครม.รู้แล้วไม่ห้ามต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ปปช.จะทำการสอบสวนให้เสร็จสิ้นภายใน 60 วัน หากพบว่ามีมูลก็จะส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย หากศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่ามีความผิดก็อาจจะนำไปสู่ การพ้นตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ พ้นจากสมาชิกภาพสสสวที่เกี่ยวข้อง สมาชิกภาพจะสิ้นสุดลง และเรียกคืนเงินที่เสียไป ภายใน 20 ปีและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง แต่สถานะคดีปัจจุบันนี้ปปช.ยังไม่ชี้มูลความผิด เมื่อปปช.ยังไม่ชี้มูลความผิดนางสาวแพทองธารชินวัตรและผู้เกี่ยวข้อง ก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ตามหลักการ สันนิษฐานไว้ก่อนว่า เมื่อศาลยังไม่ตัดสิน จึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และยังไม่มีความผิด สำหรับข่าวเด่นวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์